สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยน้องลิซ่านะครับมาอัพ IG แล้วนะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่แอดเนี่ยโอ้โหปลื้มปิ่มและสะดุดตามากๆ เพราะปกติจะเป็นชุดแบบไม่สีเข้มไปเลยก็สีอ่อนมากๆใช่ไหมแต่ชุด Barbie Girl ชุดนี้มันเป็นสีหวานแหววแสดงหัวใจมากๆก็เลยทีเดียวเพื่อนๆ ตอนแรกๆเนี่ยว่าจะไม่ทำคลิปแล้วเพราะว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยก็มีหลายคนที่เป็นขาประจำนะครับแต่บางคนเนี่ยแอดไม่เคยเห็นและเห็นเขาเนี่ยแชร์กันว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรกันนะใครมาคอมเมนต์ภาพน้องลิซ่าอันใหม่ แต่ขอชื่นชมความสวยกันก่อนว่าโอ้โห ต้องบอกว่าเป๊ะปังทุกชุดจริงๆ แล้วหุ่นน้องลิซ่าช่วงนี้เนี่ยมีน้ำมีนวลกำลังดีดูน่ามองดูสวยอวบอิ่มไปหมดเลยจ้าโอ้ย มองแล้วดูกล้ามเนื้อขานั้นดู LS นั้นดิ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ แล้วก็มีชุดอื่นๆ แล้วก็มีโมเมนต์ที่แบบปาดเหงื่อมีภาพเบลอแล้วเจอกันอะไรอย่างงี้ด้วยนะ โอ้โห หรือจะเป็นภาพที่แบบใส่ hoodie แล้วสวยๆ หน้าสดก็ โมเมนต์ไหนๆก็หน้าเด็กน่ารักจริงๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เอออะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มจากประโยคที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนโพสต์ก่อนอันแรกเลยแล้วกันนะครับ น้องลิซ่าเขาบอกว่า What a wonderful 2 days Terima kasih Jakarta นะแอดอ่านถูกหรือเปล่าในภาษาอินโดนีเซียนะก็ไม่รู้นะจ๊ะ แต่มันก็แปลว่าช่างเป็น 2 วันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ขอบคุณจาการ์ตา เออ น้องลิซ่านี่เขาอยู่เป็นงานนั่นเองนะจ๊ะ พิมพ์ภาษาอินโดนีเซียเอาใจชาวจาการ์ตากันไปเต็มๆเลยนั่นเองจ้าอะมาเริ่มจากเจ้าแรกกันก่อนนะครับ เจ้านี้นะครับเป็นเจ้าขาประจำของน้องลิซ่าไปแล้วนั่นเองนะ ก็คือ MTV ของเรานั่นเองนะครับ เขาก็บอกว่า you the cutest นะครับเขาบอกคุณน่ะน่ารักที่สุดเลย อันแน่นอนจะมีใครน่ารักกว่านี้ Barbie Girl สุดปังคนนี้เนี่ย โอ้โห กลืนโลกเข้าไปแล้วนั่นเองจ้ะ
โอ้
คนต่อมานะครับดีเจงูพ่อหนุ่มข้างรักของเรานั้นก็มาพิมพ์หัวใจสีขาวจ้าให้น้องลิซ่าของเราแหมพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยตามน้องลิซ่าไม่ห่างกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอ่ะอันต่อมานะครับก็เป็นคนที่คุ้นเคยหรือเป็นมือขวาของพ่อเฮดิซาลิมาของน้องลิซ่านะครับนั่นก็คือคุณเอิร์ธปีเตอร์นั่นเองจ้ามาพิมพ์หัวใจ 3 ดวงกันไปเลยขิงข่าตะไคร้กับดีเจสเน็กหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะจ๊ะว่าหัวใจฉันมากกว่าด้วยสีแดงด้วยต่างหากเอออะอะไรก็ว่าไปนะครับแต่อันเนี้ยที่แอดงงก็คืออันที่ชื่อว่า Target นั่นเองนะครับซึ่งแอดเนี่ยก็เข้าไปดูใน IG ของเขาเนี่ยมีคนติดตาม 5.3 ล้าน แอดก็งงว่าเฮ้ยมันคืออะไรเป็นอะไรก็เลยไป search ข้อมูลนะครับก็กลายเป็นว่าได้ข้อมูลที่น่าตกกระจายมาเล็กน้อยนะจ๊ะเพราะว่า Target เนี่ยก็คือเป็นห้างสรรพสินค้าที่เป็นผู้นำเข้าตลาดค้าปลีกอันดับที่ 5 ของสหรัฐอเมริกาจ้ะมียอดจำหน่ายนะจ๊ะ 64.95 พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 2,273 พันล้านบาท ในปี 2551 นั่นเองนะจ๊ะซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาถึง 1,699 หรือตีเป็นเลขกลมๆคือ 1,700 สาขานั่นเองจ้ะโอ้โห ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆนะ ต้องบอกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ตัวหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยจะมีสาเหตุอะไรมาคอมเมนต์น้องลิซ่าเพื่ออะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นวงการการค้าขายนะคือตอนนี้น้องลิซ่าไปตีตลาดทั่วไปหมดแล้วจ้าไม่ว่าจะเป็นวงการนางงาม วงการนางแบบ วงการนักร้อง วงการแม่ค้า หรือจะเป็นวงการแบบห้างสรรพสินค้านางก็จัดไปแล้วนะจ๊ะนี่ถ้าเกิดว่าเขามาจ้างให้น้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์นี่รับทรัพย์จุกๆกันอย่างแน่นอนแอดเชียร์นะว่าพี่ Target รับน้องลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ได้นะ อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็จะมาบอกกันว่าเฮ้ยคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยนอกจากขาประจำแล้วก็ยังมีคนแปลกหน้าที่ยิ่งใหญ่โตมโหฬารกันอีกด้วยนะจ๊ะนอกจากนั้นก็ยังมีคนอื่นมากมายดาราหลากหลายประเทศมาคอมเมนต์น้องลิซ่าเช่นกันนั่นเองจ้าก็ถือว่าเป็นคลิปที่แอดเนี่ยจริงๆแล้วก็มีนัยสำคัญหรือมีความหมายแฝงนะครับว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูในส่วนของ IG น้องลิซ่าไปช่วยกันกดไลค์ไปถล่มคอมเมนต์ของน้องลิซ่ากันด้วยนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นนะครับลืมบอกไปมาว่า Target เขาพิมพ์ว่าอะไรรู้ไหมเขาพิมพ์อะไรที่แบบว่าเวอร์วังอลังการกันทีเดียวนะครับเขาบอกว่าแค่ใช้ชีวิตฉันรู้ว่าฉันเนี่ยหายใจอากาศเดียวกันกับลิซ่าไปแล้วอะไรอย่างงี้โอ้โหห้าง Target นี่พิมพ์อย่างนี้ยิ่งกว่าอวยยิ่งกว่าข้างรักลิซ่ากันแล้วเนี่ยแอดต้องถอยให้เขาสักนิดนึงนะจ๊ะเขาพิมพ์ขนาดว่าหายใจในอากาศเดียวกันแต่พิมพ์อย่างนี้มันก็เป็นความจริงที่ว่าพวกเรานะครับก็หายใจในอากาศเดียวกันกับน้องลิซ่าเหมือนกันจ้า
Like
ไม่ต้องมาขิงหรอกมีแต่คนรักลิซ่าอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็อาจจะมาเชิญชวนกันนิดนึงนะครับถ้าใครมี Spotify นะก็มี Account หนึ่งเนี่ย Lily Team นะครับเขามาบอกว่า
ทุกคนคะ สวัสดีตอนเช้านะ วันนี้แอดเอา playlist stream ระหว่างทำงานมาเสนอ stream ได้ยาวๆเลยนะ ช่วยกัน stream กันเยอะๆนะ เมื่อวานเนี่ยยอด stream เพลง Money ลดลงเล็กน้อย แต่เพลงลาลิสากับ SG เพิ่มขึ้น อย่าลืม mention มาให้แอดดูกันด้วยนะ
อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งเราไม่ต้องไป mention ให้เขาดูก็ได้แต่เราไปแอบ stream ทั้ง YouTube หรือ Spotify ก็ทำได้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเพลง Money ลาลิซาหรือ SG นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแอดก็มาฝากสั้นๆกันประมาณนี้ยังไงพวกเราก็ตามกันมาต่อนะครับสนับสนุนน้องลิซ่าต่อไปจ้าบ๊ายบายเด้อ